สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขต้นอโกนิมาซับรุ่งเรืองที่เกิดอาการเชื้อราค่ะ เราจะมาแก้ไขฟื้นฟูให้กลับมาสวยและแข็งแรงเหมือนเดิม ก่อนอื่นเราก็จะต้องตัดใบที่เกิดอาการเชื้อราก่อนค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวเขาก็จะลามไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะไปติดส่วนอื่นๆค่ะ ทำให้เกิดเชื้อราทั้งต้นเลยค่ะ อโกนิมาซับรุ่งเรืองต้นนี้เราก็ได้เพิ่งรับมาประมาณครึ่งเดือนแล้วค่ะ ช่วงการเลี้ยงใหม่ๆจากแม่ค้าสู่ลูกค้าช่วงใหม่ๆก็จะเป็นช่วงของต้นไม้ที่อ่อนแอค่ะ ถ้าระบบรากเขาไม่ดี เมื่อเรามาผสมดินปลูกที่เป็นดินหมักเขาก็จะเกิดอาการเหล่านี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเพราะระบบรากที่เขายังมีน้อยเกินไปค่ะ แล้วเรามาปลูกด้วยดินหมักค่ะ ดินหมักที่เราผสมปลูกก็อาจจะมีความเค็มสูงค่ะ แล้วกับสิ่งที่เราใส่ไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ ก็จะทำให้รากเขามีความเปื่อยยุ่ยค่ะ ก็เริ่มที่จะเน่าเสียเป็นบางส่วนแล้วค่ะ เราก็จะมาเลือกส่วนที่เน่าเสียออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างรากเขาค่ะ ก็อาจจะเป็นดินที่มีสารอาหารเยอะเกินค่ะ ก็ยังไม่เหมาะกับต้นอโกนิมาที่ยังมีรากแบบน้อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อต้นอโกนิมาระบบรากเขามีปัญหา เขาก็จะส่งสัญญาณไปที่ใบค่ะ เมื่อเรามาสำรวจใบแล้วเขามีอาการใบจุดใบด่างใบเหลือง เราก็ควรมารื้อกระถางหาสาเหตุให้เขาค่ะ เราก็จะทำการรื้อรากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนวัสดุดินปลูกใหม่หมดเลยค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่สายค่ะ ที่เราจะฟื้นฟูต้นอโกนิมาของเราให้กลับมาสวยดังเดิมค่ะ ต้นอโกนิมาที่มีระบบรากที่แข็งแรงแล้ว เราก็สามารถที่จะปลูกกับดินหมักแล้วก็ผสมกับกับมะพร้าวสับได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดินหมักที่เราได้ปลูกเอาไว้ แล้วก็ผสมเอาไว้กับกับมะพร้าวสับค่ะ นี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นขุยมะพร้าวสับ แล้วก็กับมะพร้าวสับค่ะ วัสดุปลูกเราก็ควรจะใช้ของใหม่ค่ะ เราไม่ควรที่จะใช้ ของเก่าที่ผ่านการปลูกต้นไม้มาแล้วค่ะ เพราะเขาก็จะมีเชื้อโรคแล้วก็เชื้อราแฝงอยู่ค่ะ ค่ะ เราก็จะ มาผสมรสด้วยน้ำจุลินทรีย์ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ก็จะช่วยเร่งราก แล้วก็จะกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่ติดมากับราก แล้วก็วัสดุปลูกค่ะ ช่วยฟื้นฟูต้นอโกนิมาของเราให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ออกรากเยอะค่ะ การใช้ขุยมะพร้าวสับและกับมะพร้าวสับผสมกัน ก็ช่วยให้ ต้นอโกนิมาของเราแตกรากดีค่ะ ขุยมะพร้าวสับก็จะช่วยอมความชื้น ให้ต้นอโกนิมาของเราได้ดีค่ะ กับมะพร้าวสับก็จะช่วยในความโปร่งค่ะ ความโปร่งในกระถางของเราค่ะ เราไม่ควรที่จะใส่ขุยมะพร้าวสับอย่างเดียวค่ะ เพราะก็จะแน่นเกินแล้วก็จะ อมความชื้นเยอะเกินค่ะ ค่ะ สำหรับการใช้ดินหมักที่ผสมกับมะพร้าวสับ เราก็สามารถที่จะใช้กับต้นอโกนิมาที่มีระบบรากที่แข็งแรง ได้ค่ะ แต่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราเพิ่งรับมาปลูกไม่นานค่ะ เขาก็จะมีระบบรากที่น้อยนิดค่ะ ประกอบกับการเดินทางในระบบขนส่งด้วยค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรากำลังอ่อนแอค่ะ เมื่อมาปลูกกับดินหมักที่มีสารอาหารเยอะๆค่ะ ต้นไม้ของเรายังไม่แข็งแรงก็เลยเกิดอาการเน่าแล้วก็เป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาราดรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกครั้งหนึ่งค่ะ รดไม่หมดเราก็จะมาลดต้นข้างๆนี่ด้วยค่ะ ต้นอโกนิมารวยรายวัน เราก็ได้ทำการปลูกเอาไว้กับ ดินหมักแล้วก็กับมะพร้าวสับค่ะ ต้นเขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เมื่อระบบรากเขาดี การปลูกกับดินหมักก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรค่ะ แต่สำหรับต้นอโกนิมา เราก็ไม่ควรที่จะปลูกกับดินร่วนค่ะ ดินร่วนที่ไม่ผ่านการหมักค่ะ ก็จะมีอาการที่แน่นเกินไปค่ะ ค่ะ เราก็จะเก็บเขาไว้ที่ร่มลำไรค่ะ อโกนิมาเป็นพืชที่ชอบอยู่กับแสงแดดลำไรค่ะ ช่วงหน้าฝนก็สบายมากเลยค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ เราก็จะดูที่หน้ากระถางค่ะ ถ้าเขามีความชื้น เราก็จะเว้นน้ำได้หลายวันเลยค่ะ เราก็จะนำเขามาตั้งไว้กับอโกนิมาซับเจ้าสัวและอโกนิมาด่างลายเสือพาน มาพักฟื้นเขาให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการแก้ไขปัญหาต้นอโกนิมาซับรุ่งเรืองที่เกิดอาการเชื้อราให้กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ